สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขนะคะ วันนี้เราจะไปรู้จักต้นคล้ากันนะคะ วันนี้คล้าวันนี้ของเราชื่อว่าคล้าโมเสทนะคะ พืชตระกูลคล้านะคะ จากคลิปที่แล้วเราบอกว่าเป็นต้นไม้เต้นระบำนะคะ เนื่องจากว่ากลางวันบานกลางคืนเขาจะหุบใบนะคะ เราจึงมีชื่อที่มาว่าต้นไม้เต้นระบำค่ะ คล้าโมเสทนะคะ เพื่อนๆดูลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นลายสลับสีเขียวอ่อนและก็สีเขียวแก่ คล้ายๆกับกระจกโมเสสหรือกระเบื้องโมเสสนั่นเองค่ะ เพื่อนๆดูลายเขาจะสวยมากลายที่ใบ เป็นพันไม้หายากมากแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังใบก็จะเห็นเป็นลายเดียวกับที่หน้าใบนะคะ แต่ส่วนหน้าใบจะเป็นใบที่เงาวาวนะคะ กระดูกกระดูกใบก็จะเป็นสันขึ้นมานะคะ ในส่วนลักษณะธรรมชาติของเขานะคะ ชอบร่มรำไรนะคะ อย่าเอาเขาตากแดดนะคะ ถ้าเขาตากแดดใบเขาจะไหม้ และเขาก็จะงอม้วนนะคะ และการรดน้ำนะคะ สัปดาห์ละสองครั้งได้เลยค่ะ เขาไม่ชอบน้ำมากนะคะ และการให้ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอกได้นะคะ และเป็นพืชที่ไม่มีลำต้นนะคะ เขาจะมีเหง้าอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็จะมีก้านใบโผล่ออกมา แล้วก็จะเป็นใบเลยนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์แล้วก็สามารถตัดเหง้าของเขานะคะ ไปขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ และคนรักต้นไม้ที่ชอบไม้ตระกูลคล้า ลองหาคล้าโมเสทมาปลูกนะคะ ก็จะสวยน่ารักไม่แพ้กับคล้าพันธุ์อื่นๆเลยค่ะ และหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคล้าโมเสทกันนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วละค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปและทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ